เรื่องที่กัมพูชาไม่ยอมรับคือหนึ่งเรื่องของทุ่นระเบิดทั้งที่ผิดอนุสัญญาออตตาวาไม่ยอมรับเรื่องที่สองเรื่องเจนีวาเรื่องนี้รัฐบาลไทยไม่พูดคณะเจรจาก็ไม่พูดไปเสนอเรื่องให้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันกลายเป็นรูปเอาตีนไปลูบหน้าแพทองธารนะเสนอข้อนี้เพราะก่อนหน้านี้แพทองธารบอกว่าปราบจนราบคาบหมดแล้วแต่ขณะขณะเจรจาหยุดยิงไทยเหมือนไปอ้อนวอนร้องขอเขากัมพูชาฮุนเซนซุนมาเน็ตกรุณาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หน่อยเอ้าแล้วสิ่งที่กัมพูชาขออภัยสิ่งที่แพทองธารพูดมาล่ะไหนบอกว่าปราบหมดแล้วแล้วกัมพูชาเขาก็ปฏิเสธเรื่องนี้ยังไม่ต้องเอามาหารือไทยก็ได้แค่สัญญาสิบสามข้อเจรจาหยุดยิงคงกำลังให้อำนวยความสะดวกในการเก็บศพนู่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องปกติในการเจรจาเลยเป็นเบสิกพื้นฐานในการพูดคุยด้วยซ้ำไปสรุปแล้วเหมือนไทยจะได้ชัยชนะออกมาแถลงประณามกัมพูชาทำนู่นทำนี่ผิดแต่การเดินนำกัมพูชาก็ยังเดินตามอยู่ดีไทยยังเดินตามสิ่งที่กัมพูชาทำโดยเฉพาะทุ่นระเบิดเนี่ยทำยังไงครับเสนอตัวบอกจะเก็บร่วมกันสุดท้ายกัมพูชาบอกหยุดไม่คุยค่อยคุยอีกเดือนหนึ่งแล้วไทยได้เปรียบตรงไหนถ้าแบบนี้กัมพูชาบอกโอเคอยากเก็บแต่ขอประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซงทำยังไงอะต้องยอมให้ประเทศที่สามเข้ามาร่วมจัดการเก็บทุ่นระเบิดอย่างนั้นเหรอไอ้ประเทศที่สามนี่มันทุ่นระเบิดใหญ่กว่าที่วางไว้นะเพราะถ้าเข้ามาเขตชายแดนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เข้ามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดกองกำลังที่เข้ามาจะยกออกหรือเปล่ายังไม่รู้ไงก็เป็นเงื่อนไขให้ต่างชาติประเทศที่สามเอากองกำลังมาแวดล้อมไทยอย่างนั้นเหรอคือผมไม่แน่ใจทางการทหารเขาคิดกันยังไงแต่ผมนั่งฟังวันนี้ที่แถลงผมตกใจว่าเฮ้ยสองเรื่องสำคัญเรื่องทุ่นระเบิดเรื่องเจนีวาเรื่องโรงพยาบาลไทยเสียเปรียบซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ไทยควรได้เปรียบในการที่ต้องเจรจาเรื่องนี้เพราะเราประนามบอกว่ากัมพูชาทำผิดอนุสัญญาทั้งสองฉบับแต่ทั้งสองฉบับไม่ได้ถูกเจรจาพูดคุยในการพูดคุยเลยดังนั้นมันเป็นชัยชนะของกัมพูชาผมคิดอีกแบบหนึ่งว่าโอเคละการยิงกันมันอาจจะโหดร้ายเพียงแต่ว่าคุณต้องทำให้เป็นสันติภาพถาวรถ้ามันเกิดอยู่แบบนี้ถึงแม้จะหยุดยิงตอนนี้แต่ยังไม่หยุดรบนะมันก็ยังไม่หยุดรบกันยังตรึงกำลังใส่กันมันก็จะเกิดความขัดแย้งในปีนี้ปีหน้าหรือวันนี้วันหน้าก็ได้ทำไมไม่ทำให้เกิดสันติภาพถาวรด้วยสร้างเงื่อนไขที่เรากำลังได้ดุลการรบที่ได้เปรียบ